สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับ Ngamcheewa Channel นะคะ วันนี้ลี่ก็จะมาทำเมนูน้ำมะพร้าวนมสดเย็นค่ะ คือสำหรับคนที่ปอกมะพร้าวไม่เป็นอย่างลี่นะคะ หรือว่าคนที่ไม่สะดวกที่จะซื้อมะพร้าวสดค่ะ คลิปนี้ก็จะเหมาะกับคุณมากเลย เคยมีฝรั่งนะคะ เดินเข้ามาสั่ง coconut juice นี่ก็ตอบไปเลยว่า no I ปอกมะพร้าวไม่เป็น อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วค่ะ ดังนั้นลี่ก็เลยค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวผงนะคะ เหมาะมากเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่ปอกมะพร้าวอย่างเรา สั่งมาจากเพจชาเขียวจากดอยชาเขียวที่ลี่เคยสั่งชาเขียวอะค่ะลี่ว่ามันไม่แพงดี ครึ่งกิโลเนี่ยร้อยยี่สิบบาท ซึ่งแก้วหนึ่งเนี่ยต้นทุนไม่แพงนะคะ เดี๋ยวลี่จะไปคิดต้นทุนให้ท้ายคลิปเนาะ แล้วก็รสชาติเนี่ยถือว่าดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ ตอนนี้เราไปดูส่วนประกอบที่ต้องใช้ในการทำกันก่อนค่ะสิ่งแรกเลยที่จะต้องมีนะคะ แน่นอนว่าจะต้องเป็นผงมะพร้าวนะคะ ซึ่งอันนี้ใกล้เคียงกับมะพร้าวจริง แต่ถามว่าเหมือนเป๊ะเลยไหม มันไม่มีทางเหมือนได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันผ่านกระบวนการฟรีซได้นะคะทำให้แห้งแล้วก็เป็นผงชงง่าย แต่ว่าใกล้เคียงกับมะพร้าวจริงก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถือว่าอร่อยนะคะ โอเคเลยค่ะ ชงกับส่วนผสมแล้วเนี่ยอร่อย เดี๋ยวลี่ชงให้ดู น้ำร้อนค่ะ เอาไว้สำหรับละลายผงมะพร้าวนมข้นจืดค่ะ ทีพอตสีน้ำเงิน นมข้นหวานค่ะ มะลิสูตรดั้งเดิม นมสดเมจิจะต้องมีด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำมะพร้าวนมสด ก็จะทำสามแก้วให้ดูเลยนะคะ ก็คือแก้ว สิบสอง ออนซ์ค่ะ แล้วก็แก้ว สิบแปด ออนซ์ ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เดี๋ยวลี่จะทำใส่ถุงอันนี้ให้ดูนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะเราไม่ได้ใส่ให้ดูว่า ยี่สิบสอง ออนซ์อ่ะมันจะได้น้ำประมาณไหน ครั้งนี้เราก็เลยมาใส่ให้ดูค่ะ
มาเริ่มกันที่การตักมะพร้าวผงนะคะ ยี่ห้อดอยชาไทย เปิดออกมานะคะ ก็จะแบบกลิ่นหอมฟุ้งมากๆเลยกลิ่นคล้ายๆกับมะพร้าวแก้วอะค่ะ ชงสามแก้วพร้อมกันเลยนะคะ แก้ว สิบสอง ออนซ์ตักผงมะพร้าวที่ สองจุดห้า ช้อนชาค่ะ สองช้อนแรกตักพูน ช้อนสุดท้ายตักครึ่งเดียวพอ แก้ว สิบแปด ออนซ์ตักผงมะพร้าวที่ สี่ ช้อนชาพูนๆค่ะ จะได้อร่อย แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ตักผงมะพร้าว ห้า ช้อนชาพูนๆค่ะ น้ำร้อนแก้ว สิบสอง ออนซ์ใส่น้ำร้อนที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร แก้ว สิบแปด ออนซ์ใส่น้ำร้อนที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ใส่น้ำร้อน เก้าสิบ มิลลิลิตร คนผงมะพร้าวให้ละลายเข้ากับน้ำร้อนคนง่ายมากๆค่ะ เหมือนพวกผงเผือกผงแคนตาลูปอะค่ะ ที่มันจะละลายง่ายๆ ไม่จับตัวเป็นก้อนเหมือนกับโกโก้ ต่อมาเป็นนมเมจิแก้ว สิบสอง ออนซ์เราใส่ ยี่สิบ มิลลิลิตร แก้ว สิบแปด ออนซ์เราใส่ สามสิบ มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สามสิบห้า มิลลิลิตร นมข้นจืดทีพอตแก้ว สิบสอง ออนซ์ ยี่สิบ มิลลิลิตร แก้ว สิบแปด ออนซ์ สามสิบ มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สามสิบห้า มิลลิลิตร สุดท้ายคือนมข้นหวานแก้ว สิบสอง ออนซ์ใส่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร แก้ว สิบแปด ออนซ์ใส่ สามสิบห้า มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ใส่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร กวาดนมข้นหวานออกมาให้หมดถ้วยเสมอนะคะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี สำหรับเมนูนี้จะคนไม่ยากค่ะ แป๊บเดียวก็ละลายเข้ากันแล้ว จากนั้นก็ตักน้ำแข็งพูนแก้วนะคะ เทน้ำมะพร้าวนมสดเย็นของเราใส่แก้วได้เลย สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เราจะมีการเทนมสดมะพร้าวใส่ถุงจีบใสที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สามแบบสามสไตล์ เดี๋ยวเราไปดูรสชาติกันนะคะว่าเป็นยังไง
แล้วนะคะสามแก้วเลย ใช่สี่สองแก้วกับอีกหนึ่งถุง ชิมให้ดูเลย หอมมะพร้าวมาก อร่อยมาก ดูดไปนี่นะคะได้กลิ่นมะพร้าวนำนมเลยก็คือคำแรกนะคะ เราจะได้กลิ่นมะพร้าวหอมๆขึ้นมาก่อนค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยตามด้วยรสชาตินมสดที่แบบเป็นนมแท้ๆ รู้สึกว่านมมันแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ แล้วก็ความหวานเนี่ยกำลังพอดีค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบหวานน้อยใช่ไหมก็ให้ลดนมข้นหวานนะทุกแก้วเลยนะคะ อย่างละ ห้า มิลลิลิตร ค่ะ ก็จะได้แบบหวานน้อยอย่างที่ต้องการ แต่อันนี้ก็คือสูตรหวานปกติหวานพอดี ส่วนถุงแข็งแรงทนทานไม่ขาดนะคะ อร่อยมาก เข้มข้น ช่วงนี้ก็จะเห่อถุงหน่อยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะของใหม่ จบลงไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามในเพจและ YouTube เอาไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ คลิปหน้าเราจะกลับมาต่อกันกับเมนูนมสด Blue Paradise ที่มีคนขอแก้วที่เหลือมานะคะ เดี๋ยวลี่ก็จะทำใหม่รวดเดียวเลยค่ะ ทั้ง สิบสอง สิบแปด และ ยี่สิบสอง นะคะ คลิปหน้าพบกันค่ะ บ๊ายบาย